cái <laughs> gì máu anh em phá họ sư mai anh hơi ở hải rồi sư phá là cao ngân này sao hân à kiệt mà tố ma cái sư kiệt ưng ma không ưng ยี่หน่ไเออแปลงแปงงแปลงิป้ลอันซื้อปิงมใไฮอืซื้ออยู่โออบอขอตกเมื่อนบบเออตกเมื่นั่นเลยหักซื้อเอาไปซื้อเอาจช่ไหากะโิปปซื้อปิ้งมให้เออปิ้งให้กันอยากอยู่คนเดียวกี้ไปใช้ไหมน่กี้ไปใช ไปยแม่มาแล้วไปไซเมื่อนักแคบูปูน่ะจุดจุมนนวิไบูเน่ะจุดแุ่มนนุวิอซบูปูน่ะจุดจ่มนนไบ่ะจาดจอ่มนนุวเไซบูปูน่ะจาอยู่คนียวิไซบอปน่ะเนาะุ่านนุอิไซู่คน่ะจยดจุ่เนะุวินีู้ยูน่ด่นีุอิไซ เจ็บในท้องนี่นอ่ะเอตายปะแลวลาอ่ m. ตอนนี้ก็ม,เมาเ,มเยี่ยมพอเถ่า,าเนาะมันยังพอเถ่าพอเถ่าบ้แม็กเองอ้ไอ,อืมนียวดเ็บกันชุห้องชุงางก็เอาบห้องเลยอ <laughs> ยามันเจ็บเ,เนะเาะรถใหญ่พ่อมาแม่รถใหญ่จอดตรงทางผมให้ขับเจ้าเอานีแ่แหละอีเลวะมีรถไปคอยอันพอบอกเอ็นนี่วะเอ่อพอตู้อยู่ฟุ่มตอนน้ำแข็งฟุ่มอืมอมืม่อกี้เนื้อน,นี่นเขาตู้แล้วอะไรไปเปิดกััดนน่ จะวานข้าก็ได้หวานเอาเอาเอาตู้นี่เงินมันนั่นเลยฮะโอยพอนเกือบคนตายโอ้ยาาตลาดกินยังถ um> ืะมือหนาสิชื่อมาให้กินยังนอกจากปลาอะไรกินยัง

มันมันวิ่นหัวคนเห่านะเอ้ยอ่าพิกะเพาะกระเพาะมันวิ่นหัวมันตุ่กินอะไรอย่างฟ้าหากมเมืออไรเด้บ่เด้อเมืออะไรน่าก้อนหมักมักลำไยปีนี้บ่เป็นมากบ่หมักลำไย มวัเากันท well. ีเ้ากชิบเอ็ดพอดีมือิเอ็ดแชิบเอ็ดคำยังอีกแปดมือนับไปจนมือนี้ยังอีกแปดมือเดี๋ยวมือก่อนด้วยด้วยดย วันนี้ก็พาสะพอนมายำปะถาวมะแมก